เอามาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับสาย โฟร์ wheel มาแล้วครับคันนี้ครับ สตาร์ด้า โฟร์ wheel ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมได้มา จากป่าไม้นะครับผมประมูลมาได้คันหนึ่งแล้วก็ส่งให้เขาไปเช็ครายละเอียด ตอนนี้เช็ครายละเอียดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับขับได้วิ่งได้แล้วนะครับเอาเรามาดูกัน ก็ ไปย้ายกลับมาเมื่อ เมื่อจะวันสองวันแล้วนะครับก็วันนี้ผมได้อยู่ร้านช่างบังก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอล้างทำความสะอาดให้มันดูดีสักหน่อยเดี๋ยวกลัว เอฟ ซี เราพี่น้องเราไม่ชอบ <laughs> เนี่ยครับช่างบังผมก็เลยว่าเออก็เข้ากับขายตามความจริงอย่าไปซีเรียสถ้าผู้ใดเพิ่นรับได้ก็เพิ่นก็เอาไปใช้งานถ้าใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็อย่าซีเรียสดูให้กันกดไลค์กดหัวใจกันกดแชร์ให้กันก็พอนะฮะกดติดตามกันไปเรื่อยๆคันไหนที่เราชอบคันไหนที่เราอยากได้ค่อยโทรหาผมมัดจำแล้วได้รถ ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> เรื่องจริงไม่จกตานะผมอะนะฮะ ผมอะเป็นคนแคร์ความรู้สึกของ เอฟ ซี แคร์ความรู้สึกของลูกค้านะครับลูกค้าบางท่านนะครับ ก็อย่างว่าเนาะไม่ว่ากันเป็นเรื่องธรรมดาครับคนเรามีหลายรูปแบบคนเรามีหลายลักษณะนะครับ ก็อย่างนั้นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับติชมได้นะครับก็ผมคำที่ติชมคำที่ติผมก็จะเอาไปปรับปรุงคำที่ชมผมก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับก็รักเคารพ เอฟ ซี รักเคารพลูกค้าเราทุกท่านเช่นเคยนะครับขอแค่ติดตามกันไว้นะครับมีอะไรดีๆมีอะไรถูกๆให้พี่น้องเราแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Mitsu Strada นะครับเครื่อง สองพันแปด โฟร์ wheel นะครับชุด โฟร์ ใช้งานได้หรือเปล่ายังไงยังไม่รู้เลยยังไม่ถามบางบางบาง
ครับผม
เสร็จแล้วขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
ชุดโฟร์ใช้งานได้ปะเนี่ย
ขาดแขนขับครับผมตัวเดียว
เดี๋ยวแขนขับแบบใดวะ
จากเกียร์ไปหาตัว
เข้าหน้า
เข้าหน้า
แล้วแขนสองข้างมันนะ
มัน มีครบหมดครับผม
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาขาดตัวนี้ใช่ไหม
<laughs> ขาดตัวเดียว ครับผม
เจ้าหาใส่บ่ได้น้ำเฮาบ่มีติ
มันต้องไป
น้ำเฮาบ่มี
ผมมีเลยตอนนี้ผมโค้งเข่าเลย
ข้าสั้นก็ขายตามสภาพให้เพื่อนไปปรับปรุง
ครับผมมันเรียกแขนตัวเดียวแขน
ขายถูกๆเอา เอามาครับจะขายถูกๆทีนี้นะฮะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรา
เกียร์ไปตบ
บางมันขับได้บ่เนี่ยขับได้แล้ว
ครับผมพร้อมพร้อมแล้ว
อ่าเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะครับบางฉีดทำความสะอาดเบื้องต้นไปแล้วนะครับเอาดู วิชาการนำหน้านะครับ เร็วลุกสุขกับงานนะครับคันนี้ ผมประมูลมาจากกรมป่าไม้นะครับกรมป่าไม้ ขอนแก่นนะครับคันนี้ฮะ เป็นตัวเมกะแคปนะครับนะดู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  ดูดีๆครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเขานะครับ ดูครับดูดีๆครับคันนี้ครับนะดูครับ บัง ขับให้ดูหน่อยขับโชว์หน่อย ติดแล้ว อ่ามาดูมาดูครับ
Wow.
ติดแล้วครับ อ่า power นิ่มแล้ว อ่า ขับได้แล้วครับ ไปแล้ว อึ๊บ เอาน้ำมันหมดบ้างเนี่ย <laughs> ฮะ น้ำมันหมด โอ้ยผมอยากอายเพิ่นไปหาน้ำมันมาเติม น้ำมันหมด <laughs> กันไหนกันนั้น ไปหาน้ำมันมาเติมอยากอายพี่น้องเขาโอ้ยตายมาถ่ายคอนเทนต์เจ้ามาเติมน้ำมัน บังเหตุเสียหายครับ ไปหาน้ำมันมาเติมเลย โอ้ย
เอาอีกแล้ว
เหตุเสียหายครับ
น้ำมันหมดเลย คันไหนคันนั้น
<laughs> โอ้ยอยากอายเพื่อนไปเอาน้ำมันมาเติมแต่ผมจะพาพี่น้องเข้าเมืองภายในรอบไป เอามาดูครับ โอ้ยบังเอ้ยเอามาดูภายใน ภายในก็แบบนี้นะ ลักษณะนี้นะ ปรับปรุงหน่อยนะครับ เอาดูครับนี่ครับเกียร์โฟนะครับ แขนฝากครับ ขาดแค่แขนฝากนะครับสมสำหรับแขนเพลาหน้าสองข้างยังมีอยู่นะครับ ดูครับ ไปช้าๆเบาะหน้าสองข้าง เบาะหน้าดูดีไม่ขาดนะ นี่ครับคอนโซลหน้านะครับแบบนี้เลย มีแอร์ไม่มีแอร์ก็ตามสภาพนี้นะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราไปปรับปรุงเอานะครับ ขายราคาไม่ถึงแสน ที่แรกว่าจะขายแสนกว่า แต่ผมมาดูรถแล้วมันขาดนั่นขาดนี่ เดี๋ยวจะเหลือให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราไปปรับปรุงครับนี่ผมคนอย่างนี้ครับ คนง่ายๆคนไม่ซีเรียสนะผมอะนะฮะขายราคาไม่ถึงแสนคันนี้ผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องเหลือราคาให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราไปปรับปรุง เพราะว่าเอ่อรถผมมันสภาพไม่เต็มอะคิดภาพออกใช่ไหมครับ พอสภาพไม่เต็มปุ๊บผมก็จะเหลือ เหลือส่วนต่างให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราไปซ่อมแซมไปปรับปรุงไปแต่งเติมให้มันสวยให้มันน่าใช้นะฮะคันนี้ผมจะเปิดขายแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไม่ถึงแสนนะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตามสภาพแบบนี้ขับได้วิ่งได้แบบนี้ชุด โฟร์ เอฟ ซี เราพี่น้องเราไปแต่งเติมไปดูเอา พวกแขนโฟแขนอะไรอยู่นะครับ แขนโฟขับสองข้างอยู่ แต่มันจะขาดจากเกียร์มาถึงเพลาหน้า ขาดเพลาตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับ สิ่งที่ขาดหายนะ เล่าให้กันฟังตรงๆ เล่าให้กันฟังแบบผมคนขายตรงๆอ่ะนะฮะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนที่ติดตามผมจะรู้นิสัยผม ผมแคร์ เอฟ ซี แคร์พี่น้องเราแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ รักและนับถือรักและเคารพ เอฟ ซี เราพี่น้องเราทุกท่านนะครับอ้าวเดี๋ยวรอให้บังเอาอ้าวเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ลืมลืมลืม <laughs> พูดจนลืมเลยผมอ่ะอ่ะนี่ครับดูฝั่งนี้นะ สวิตช์ก็ตามนี้นะครับ เอาเป็นตามสภาพแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะก็ผมประมูลมาคันนี้ก็ขายแทบจะไม่ได้อะไรหรอกก็ช่างมันเถอะขายให้พี่น้องเราไปนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับผมอ่ะเดิมสุด บางสุด เสียงเหมือนเคาะสังกะสี อ่ะดูกระบะหลังครับ เดิมบางนะครับ เดิมบางเลยคันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอให้บางเอาน้ำมันมาเติมก่อนแป๊บหนึ่งครับผม เอาหลังจากที่ หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จนะครับนี่มาดูเครื่องกันครับทีนี้ เอฟ ซี เราพี่น้องเรา ครับนี่ โอเคอยู่นะล้างความทำความสะอาดเบื้องต้นก็ดูชุดขอบในครับ ขอบในขอบนอกนะครับ นี่ครับ ระบบ power หมุน power ด้วยดิ หมุนเลย อ่านิ่มครับนี่ครับชุดคุมโปรเห็นไหม อ่า เออเรียบร้อยครับ ไม่ดันไม่ไอระบายไม่มี มาดูครับนี่ เนี่ยครับ บังเติมน้ำมันไปเมื่อกี้ครับ <laughs> เติมน้ำมันไปเมื่อกี้ครับก็สตาร์ทติดแล้วเอาขับเก็บเลยบังเอาเข้าไปเก็บไป นะครับ อ่ะคันนี้นะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนที่ กำลังมองหาโฟวินแบบนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ บางแล้วเมืองแหน่ไปอ้ายแล้วน้ำหน่อยเด้อ จะมีบอกเอาขับไปเก็บก่อน อ๋อหายากครับผม อ่าโอเค อ่าบางขับไปเก็บแล้วครับ นี่ ขับได้วิ่งง่ายใช้งานได้นะ Strada โฟร์ Wheel นะครับขาย เก้าหมื่นเก้าพัน ครับขายราคาแค่นี้พอนะฮะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับดู เนี่ย ก็แบบนี้ ขายตามสภาพไม่ซีเรียสอะไรผมอะเช็ครายละเอียดขับได้วิ่งได้กำไรนิดๆหน่อยๆขาย <laughs> ขายอย่างเดียวพี่น้อง เออ อ่ะโอเค ถอยเลยถอยเลย
บอกเรื่องมันเนี่ย
ถอยอีกถอยอีกเยอะเยอะ ถอยไปถอยไป เยอะ พอ หมุนหมุนล้อตรงๆเอากระจกขึ้นไว้เอากระจกขึ้นไว้กันฝนย้ำนี่ย้ำฝนแหมกระจกไฟฟ้าทำงานด้วยนะฮะ เอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับ ฝากทุกท่านกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมัน นะครับ เอ๊ะบางบาง ล้อแม็กข้างหลังนี่มันคือบ่คือกันวะล้อแม็กมันอยู่ไส
มันมาลูกกัดแล้วเอาไปชุดนี้นะ
มีมาแบบนี้บ่ เดี๋ยวหาเมืองเด้อเพื่อมันมีชุดของมันเด้อ
มันไม่ไล่มันบ่
เออ
เดี๋ยวบ่เกี่ยวเดินเขาก็เจับใส่อยู่
เออเออเออ
ถ้าผมจับใส่อ่ะ
หามึงนะ เพิ่มมีไล่ของชุดนี้เอามาใส่เอามา
ขาดอยู่ใบเดียวนี่ละ
เออเอามาใส่ให้มันเรียบร้อยอ่ะโอเคครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะนี่นะนี่นะสองพันแปดนะครับสองพันแปด สองพันแปดธรรมดาหรือเทอร์โบเนี่ยลืมดู ธรรมดาครับไม่โบนะ สองพันแปดไม่โบนะครับธรรมดาครับผม นะนี่ นะครับอย่าลืมนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะใครสนใจนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอกสารไม่นานเอกสารจะออกแล้วนะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่บางไปซื้อน้ำมันมาเติมเมื่อกี้ <laughs> อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ